ทำอะไรกันครับเด็ก
ไฟ
ๆเดี๋ยวขอดูอยากขยับให้ดูหน่อย
อยากให้ดูดิมี่
มันคือเฟรนช์ฟราย อย่างไรมันคือเฟรนช์ฟรายใช่ไหมทำไมต้องเขย่าน้องมี่ มันจะได้เข้ากันใช่ไหมใช่ไหมพี่มัน แล้วเขย่าสุดแรงสุดชีวิตเลย ไอ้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  ไหนนะ ลองเปิดดูสินี่มันคือเฟรนช์ฟรายข้างในมาดูหน่อย ว้าวอร่อยจังเลย
ไม่ได้มีแมวไม่ได้เหมือนไอ้แจ็คจะมีสลีบ้างถ้ามารักกับพี่จะพาไปเที่ยวบ้านดามาจากถวันดัชนีอยู่ที่เชียงไฮ้มองพี่จำพี่ซุปเปอร์ด็อกสุวันนี้
เดี๋ยวเอาใหม่สิเอาใหม่สิเขาเปิดดูหน่อยเขาเปิดดูหน่อย ว้าวขยับเฟรนช์ฟราย โอ้ ดีข้าวเที่ยงกัน ขอ test หน่อยอร่อยไหม ร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน กินข้าวก่อนครับกินข้าวก่อนนี่ไหมครับ นี่ ทรงผมใหม่เล่นเล่นเล่นอะไรเขาดูสิ เล่นอะไรกันแน่นะฮะเกมอะไร เกม Roblox โอ้โหสนุกมากเกม Roblox เขาดูในเกม Roblox หน่อย ว้าว พี่หมอนบู
ไม่แน่เขาอาจจะช่วยพวกเธอได้ แล้วเราก็ยังมีห้องรับแขกอีกที่พวกเธอสามารถไปนอนพักผ่อนกันได้นั่นก็เป็นห้องรับ